วันนี้นะคะ Grace นะคะมีรุ่นนะคะ Wildtrak นะคะ Next Gen ที่จะมาแนะนำให้กับลูกค้าหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ในยุคของลุงตู่ที่น้ำมันแพงขนาดนี้ เมื่อไหร่จะไปหยอกหยอกหยอกนะคะ ก็คือมันจะเป็นรุ่นนะคะที่เป็น Next Gen ตัวนี้ทางฟอร์ดประเทศไทยนะคะ มาตอบสนองความต้องการของเรื่องลูกค้าในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะคะ อยู่ที่ 13 ถึง 14 กิโลลิตรเลย เครื่องยนต์ของเขานะคะอยู่ที่ 2.0 ค่ะ แล้วก็แรงม้าของเขาอยู่ที่ 210 แรงม้า 500 นิวตันเมตร แรงสุดๆเลยค่ะ ในราคาของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Wildtrak นะคะ4x2 ค่ะ bi-turbo 10 speed นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,159,000 บาท แล้วมากับสีส้มนี้เพิ่มเงินเพียงแค่ 10,000 บาทเท่านั้น สีส้มโดดเด่นไปเลยค่ะ แล้วเรานะคะยังมีแบบแต่งหรือมีซัพพลายเออร์ที่คอยแต่งให้กับลูกค้าด้วยลูกค้าอยากได้ทรง Raptor ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับคิ้วล้อ แบบนี้นะคะ แล้วก็มากับยางออฟโรดแบบนี้เลยนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อน้องเกรซได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการเต็มที่เลยค่ะ บ๊ายบาย